กลับมาพูดคุยกันในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมยังอยู่กับดิฉันและก็พี่ตั้มนะคะแน่นอนที่สุดแค่สองคนไม่สนุกแน่นอนค่ะวันนี้นะคะเราชวนคุณเป้มาพูดคุยด้วยค่ะคุณพนิดาบริสุทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะคุณเป้ค่
ครับผม ครับ สวัสดีครับคุณ
สวัสดี
ะ
เป้
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตั้ม
วันนี้เราพูดคุยกันเรื่องผิวขาว
ค่ะ
กระจ่างใส
โอ้โห
มันมีตัวช่วยได้แน่นอน
ครับ
แน่นอนค่ะ
อ่าวันนี้คุณเป้เอาอะไรมาฝากบ้างคะ
เชิญครับ
เรียกได้ว่ายังติดกระแสผิวขาวอยู่นะ
ค่ะ
ครับ
คะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนเราก็มีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเลย
ครับ
อืม
นะคะ ตัวใหม่ที่เป้จะมาแนะนำวันนี้
ค่ะ
บอกได้เลยว่าเด็ดจริงๆค่ะ
อ่าเด็ดยังไงคุณ
ครับ
ค่ะ
เป้
บอกเริ่มด้วยชื่อของเขาเลยดีกว่านะคะ
ครับ
Gluta Amino Acid Mix เจ็ดร้อยห้าสิบ
โอ้โหเดี๋ยวนะกลูต้า amino acid mix เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ
สนสนใจตรงเจ็ดร้อยห้าสิบนี่แหละเพราะว่าตัวเลขมันเยอะมากคุณเป้มันคืออะไร
อืม ครับ คือ
ค่ะ
เอ่ย
อะไรครับ
ก็เริ่มต้นที่ตัวแรกเลยก็คือเขาใส่กลูต้าเข้าไปด้วย
เมื่อกี้พี่เชอรี่บอกเราแล้วเอ
ครับ
ค่ะ
อ่าเป็น
อกลู
อ่า
ตัวเสริมแน่ๆ
ตาไทโอนค่ะ
ใช่
ครับ
พอพูดถึงกลูตาไทโอนก็ต้องนึกถึงผลิตภัณฑ์เพื่อผิวขาวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้กลูตาไทโอนของเราที่อยู่ในรูปแบบเม็ด
อ่า
อ่ะตัวเก่าเราก็มีนะคะ อย่างเช่นในตัวนี้ Activite นะคะ Activite เราก็ใส่กลูตาเข้าไป
ค่ะ แอคทีไว้อ่า ค่ะ ค่ะ
ครับ
Activite นี่คือตัวเก่าก่อนนะคะ เราใส่ไป
ค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม
ร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัม
ตัวนี้นะ
ค่ะ
โอเค
คะใส่ไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิกรัมต่อเม็ด
ใช่ ใช่
ครับ
นะคะอ่ะ
ค่ะ แล้วตัวใหม่เราก็พัฒนาใส่ใส่กลูตาเข้าไปเพิ่มขึ้น
ค่ะ อ๋
ครับ
นะคะ
อ
ใส่ไปถึง สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเลยค่ะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมก็คือสองเท่าของตัวนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อื
อ๋อ
ม
ทีนี้ สองร้อยห้าสิบ มันยังไม่ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ
เออตัวเลขมันไม่เห็นตรงกันเลยอะ
ครับครับ
อ่า มันรวม amino acid เข้าไปด้วย
อื
amino acid คืออะไรคะคุณเป้
ม
amino acid ก็คือหน่วยย่อยที่สุดของโปรตีน
หน่วยย่อยที่สุดของโปรตีน
ครับ
ค่ะแต่ว่ามันเกี่ยวกับผิวขาวยังไงเออ
อืม อ่ะ
มันก็มีอยู่หลายตัว amino acid มีหลายชื่อ หลายชนิดหลาย
ครับครับ
ค่ะ
โครงสร้างโมเลกุลใช่ไหมคะ
ครับผม
กิฟฟารีนเราเลือก amino acid ที่ใช้ในการประกอบร่างมาเป็นกลูตาไทโอนในร่างกาย
อื
อ
พือจะ
ม
ม
นึกภาพออกไหมคะ
เป็นตัวประกอบร่างที่เข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยแปลงร่างได้กลายเป็นกลูตาไทโอน
ใช่ ใช่
รวมตัวกันแปลงกายเป็นกลูตาไทโอน
ใช่ นั่นเลยถูก
ครับ
เออค่ะ
ต้องนะคะ amino acid ที่เราใส่ไปเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้ง L-cysteine
ครับ
ค่ะ
L-glutamine แล้วก็ L-glycine
อืมสามตัวนี้
ครับ อืม
ใช่
เออ
พอพอเราเติม amino acid สามตัวนี้เข้าไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะคะ ร่างกายจะมีกระบวนการ
ครับ
ค่ะ
ที่จะดึงเอา amino acid พวกนี้เนี่ยมาประกอบร่างเป็นกลูตาไทโอน
อืม
นะคะ
อ๋อ
ความจริงแล้วกลูตาไทโอนเนี่ยมันคือโปรตีน
ครับ
นะคะทีนี้มันประกอบด้วย
ค่ะ
amino acid หน่วยย่อยสามตัวนี้แหละค่ะ
อืม
ครับ
นะ
คือถ้าเกิดเอากลูตาไทโอนเนี่ยมาแยกแขนแยกขาดึงออกจากกันจะแบ่ง
อือฮึ
ใช่
ออกได้เป็นสามชิ้น
ใช่
ก็คือสามชิ้นนี้ถูกไหมคะ
ครับ
ถูกค่ะ
ครับผม
อ๋อ
ซึ่งแปลงร่างมาแล้วรวมกับกลูตาไทโอนอีกทีหนึ่งสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็จึงกลายเป็นที่มาของตัวเลขเจ็ดร้อยห้าสิบถูกไหม
ใช่ค่ะ
อืมอย่างนี้นี่เอง
ก็คือ ก็คือเราใส่ amino acid ไปอีก ห้าร้อย มิลลิกรัม
ครับ
นะคะทีนี้พอมันเข้าไปในร่างกายมันอาจจะได้เพิ่มมากขึ้นกว่า
อ๋อ
สมมุติเรากินกินเม็ดนี้เข้าไปใช่ไหมคะเราได้กลูตาไทโอนแน่ๆและ
ครับ
สองร้อยห้าสิบ
อันนี้แน่นอนอัน
อ่าแน่นอน
นะคะ
นี้แน่นอน
ค่ะ
ทีนี้เรากิน
ครับ
amino acid หรือว่าไอ้ที่ที่เราเรียกว่ากลูตาไทโอน booster นี้เข้าไปนะคะ
ครับ
อืม
มันก็จะไป ประกอบร่างในร่างกายทำให้เรา
ค่ะ
อืม
ได้ปริมาณของกลูตาไทโอนในกระแสเลือดเพิ่มขึ้นนั่นเอง
อืมเขามีชื่อเรียกด้วยเหรอเป็นกลูตาไทโอน booster เหรอครับ
ใช่ค่ะเป็น
booster เหมือนตัวแบบ
อืมตัวเร่งตัวกระตุ้น
ตัวเพิ่มตัวขับตัวอย่างนี้อ่าค่ะ
ใช่ booster เหมือนเพิ่มพลัง
ครับครับ
ค่ะ
นั่นเองค่ะ
ครับอืม
เออเรียกว่าน่าสนใจนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วคราวนี้พอมันปริมาณเยอะๆคุณเป้เจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยมันดูเยอะมากนะ
ครับ
มันไม่อันตรายเหรอคะ
ค่ะ อ่าไม่อันตรายเลยเพราะว่าอย.เขาให้
ค่ะ
limit ในการใส่กลูตาไทโอนต่อหนึ่งเม็ดเนี่ย
ที่ถูกต้องเลย
ค่ะ
ที่ถูกต้องเลยแค่สองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
แต่ที่เมืองนอกเขามีการทดลองมาแล้วค่ะ
ครับ
ให้กินให้รับประทานกลูตาไทโอนมากที่สุดได้ถึงประประมาณ สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน
โอ
ต่อ้วันเนาะครับ
ทีนี้เขาก็ทดลองให้ทานไปเรื่อยๆ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันปรากฏว่าผิวขาวขึ้นจริง
ครับ
อืม
แล้วก็แต่ว่าไม่มีผลข้างเคียงจากการรับประทานกลูตาไทโอนที่มากถึง
ครับ อื
เออ
ถึง สองพันมิลลิกรัม
แล้วทำไมอย.
ม
ต่อวัน
ถึงบ้านเราถึงได้รองรับแค่สองร้อยห้าสิบถ้าเกิดสองพันมันดีอ่ะคุณเป้
ก็คือเขาคำนวณเผื่อไว้
อื
นะคะจากงาน
ครับ
ม
วิจัยรองรับในหลายๆอันก็คือสามารถบอกว่ากลูตาไทโอนห้าร้อยมิลลิกรัมเนี่ยออกฤทธิ์ได้จริงและทีนี้
ค่ะ อืม
ครับ
เขาก็เผื่อไว้ว่าสำหรับการบริโภคหนึ่งหน่วยก็
ครับ ครับ
ค่ะ
สักครึ่งหนึ่งแล้วกัน
อ๋
ครับ
ก็เป็นสองร้อยห้าสิบ
อ
อ๋อเป็นเผื่อไว้
มิลลิกรัม
ค่ะ
สำหรับการบริโภคต่อหนึ่งหน่วยนะครับ
หนึ่งหน่วยเท่านั้น
ค่ะอย่างนี้นี่เอง
ครับ
ค่ะ
ค่ะวันหนึ่งต้องทานเยอะไหมคุณเป้ถึงจะขาวอ่ะ
วันหนึ่งเป้เป้ขอบอกสูตรเด็ดแล้วกันวัน
อ่าครับ
ค่ะ
หนึ่งทำยังไงก็ได้ให้ได้กลูตาไทโอนห้าร้อยมิลลิกรัมต่อวัน
ครับ
ห้าร้อยมิลลิกรัมต่อวันทานอันนี้เข้าไปก็เกินแล้วอะสิ
ครับ ก็เกินแล้วสิใช่
อ่าทานอันนี้เข้าไปเราจะทานเอ่อเราจะเปรียบเหมือนกับเป็นการทานกลูตาไทโอนสองร้อยห้าสิบมิลลิกรัม
อ๋อเพราะว่าเราใส่แบบแบบ
อ๋อ
ใช่
เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยสองร้อยห้าสิบ
ใช่
ครับครับ
ที่เหลือต้องรอไปประกอบร่างก่อน
ค่ะ
ครับ
เออค่ะ
ทีนี้ถ้าทานตัวนี้หนึ่งเม็ดเป้แนะนำให้เพิ่มด้วยกลูตาเคอร์คูมาซีอีกหนึ่ง
ค่ะ
อ้าวเป็นสูตรเลย
ขวด
อ่า
เป็นสูตรเด็ด
สูตรลับเฉพาะครับ
คือตัว ตัวกลางของเรานั่นเอง
ครับ
ใช่ค่ะกลูต้าหนึ่งขวดกลูต้า
ค่ะ
amino acid mix เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิกรัม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งเม็ดเท่านี้เราก็ได้กลูต้าสองร้อยห้าสิบมิลเอ้ยสองร้อยห้าสิบบวกสองร้อยห้าสิบ
อืม เป็น
เป็นห้า
เป็น
ห้า
ร้อย
ห้าร้อยมิลลิกรัมต่อวัน
ร้อยมิลลิกรัม
คือหนึ่งขวดบวกหนึ่งเม็ด
แล้ว
ครับ
แน่นอน
เออแล้ว
ขาวแน่นอน
แล้วต้องต้องนานแค่ไหนคุณเป้ถ้าเกิดสูตรเนี้ย
อ่าสูตรนี้เป็นสูตรที่แบบเร่งรัดใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เราอาจจะใช้ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ในบางคนบางคนอาจจะสอง
ครับ
อืม
อาทิตย์สามอาทิตย์
เฮ้ยหนึ่งอาทิตย์เร็วนะ
อืม อืมเร็วเร็วถือว่าเร็วมากเห็นผลครับ
ใช่ เคยมีคนกินเข้าไปแล้วแบบว่าหนึ่งอาทิตย์ก็เริ่มเห็นผลแล้วแต่ทั้งนี้
อ
อืม
ทั้งนั้นแอบบอกไว้นิดนึงว่าขึ้นกับกรรมพันธุ์ขึ้นกับการดำเนินชีวิตนิดนึงว่าหลีกเลี่ยง
ืม อืม
ครับ
แสงแดดได้มากขนาดไหน
ดูการดูแลตัวเองด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้เราบูสต์ขึ้นมาเราเราเพิ่มระดับกลูตาไทโอนเหมือน
เออ ค่ะ
ครับ
แต่ก่อนเป้เคยบอกว่าระดับกลูตาไทโอนเหมือนเครื่องบินค่อยๆไต่ขึ้นไปถูกไหมคะ
อ่า
ครับ
เราใช้สูตรนี้เป็นสูตรเร่งรัดให้มันไต่ขึ้นมาเร็วขึ้น
ครับ
บินขึ้นเร็ว
บิน บินสูงเร็วขึ้น
ครับ
ค่ะ
นะคะทีนี้ถ้าใครอยากจะเหมือนรักษาระดับกลูตาไทโอน
อ่า
ถ้า
ได้เพดานบินละต้อง
บินบิน
ได้เพดาน
รักษา
ขึ้นไป
บินละ
ระดับ
ใช
แล้ว
ต่อ่ไม่งั้นเดี๋ยวลงมา
อ่ะ ก็รักษาระดับแบบชิลๆอาจจะเป็น ตัว Activite
อื
ครับ
คู่กับกลูตาเคอร์คูมา
ม
ซี อี ก็ได้
ครับ
นะคะ
เหมือนกัน
ใช่ ถ้าถ้ากลัวว่าจะได้ปริมาณของกลูตาไทโอนลดลงก็เป็น Activite สอง เม็ดกลูตาเคอร์คูมา ซี อี หนึ่ง ขวดก็ได้ค่ะ
อื
ก็ได้
ม
เออแอคติไวท์เนี่ยสามารถทานเข้าไปได้เลยไหมตัวสมมติว่าตัวเนี้ย
ค่ะ
คือไม่อยากทานตัวนั้นอยากทานตัวนี้อยากทานกล่องสีชมพู
ครับ
ก็ได้ค่ะ ก็เป็นกล่องสีชมพู ไอตัว Activite ตัวเก่าเราสอง สองเม็ด
อ่
ครับ
กลูตาเคอร์คูมา
า
ซี อี อีกหนึ่งขวด
อืม เทียบสัดส่วนกัน
ทำ ทำไมถึงทานแบบเม็ดอย่างเดียวไม่ได้ล่ะทานแบบเม็ดสี่เม็ดเลยได้ไหม
ค่ะ ได้ไม่ว่ากัน
เออ
ได้เหมือนกัน
คือแล้วแต่ความสะดวกมากกว่านะ
อืม
ใช่ค่ะ
คือหลักการคือต้องรับประทานให้ได้วันละห้าร้อยถ้าต้องการเร่งรัดว่างั้นแล้วกัน
ใช่ค่ะ
อ่า
นะสำหรับกลูตาไทโอนต่อวันนะครับ
ใช่และไอตัวตัวนี้ที่เราใส่มาเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ครับ
amino acid ก็จะเป็นตัว booster ช่วยเร่งให้มันขับเคลื่อนได้เร็วขึ้นนั่นเอง
ค่ะ
อื
อืมเขา
นะคะ
ม
จะถามคุณเป้ต่อว่าเอ๊ะระหว่างแบบเม็ดกับแบบน้ำเนี่ยมันมีความต่างความเหมือนกันไหมหรือว่าแค่เป็นของแข็งกับของเหลว
อ่า ความต่างของกลูตาไทโอนต่างกันแน่นอน
เออ
นะคะ
ครับ
ค่ะ
ในแบบเม็ดทั้ง Activite แล้วก็กลูตามิกซ์เจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ย
ค่ะ
เราใส่เป็น L กลูตาไทโอนเป็นแบบ
ครับ
แอลกลูตาไทโอนเป็นแบบผงอ่า
ผง นะคะทีนี้ไอ้เจ้าแบบผงเนี้ยบางทีถ้ามันโดนความร้อนหรือ
ค่ะ
ครับ
ว่าโดนอยู่ในน้ำมันจะเกิดการออกซิเดชันได้ง่าย
คือบางคนถ้าเก็บไว้ในที่ชื้นอย่างนี้หมายความว่าอย่างนี้ใช่ไหมคุณเป้
เออไม่ก็คือ
หมายถึงว่ารับประทานเข้าไปแล้ว
ไม่ค่ะ ถ้าเราเอาไปใส่ในน้ำ
อ๋อ
ถ้า
อ๋
ครับ
เราเอามาใส่ในขวดที่มันมีน้ำอย่างเงี้ย
อ
ครับ
มันจะหายไปเลยถูก
อื
อือฮึ
ไหมคะเพราะว่าเหมือนกับเป็นการที่เสียสภาพได้ง่ายนะ
ม อืม
ครับ
คะอยู่ในรูปแบบเม็ดไม่เป็นไรแต่แต่เมื่อใดก็ตามเราเอามาใส่แบบน้ำปุ๊บมัน
อ๋อเข้าใจ ครับ ครับ
อืม
จะเสื่อมสภาพได้ง่าย กว่าจะเอามากินปุ๊บมันก็เสื่อมสภาพไปแล้ว
ค่ะ
นึกออกไหม
อ๋อ
อ๋อ
คะ
ค่ะ
ครับผม
เราจึงออกแบบแบบน้ำโดยการใช้สูตรโครงสร้างของกลูตาไทโอนอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
อืม
อืม
นั่นก็คือเป็น oxidized glutathione
ซึ่งดีนะบางคนน่ะไม่ชอบกินเม็ด
ค่ะ
ครับ
ไม่ชอบกินอะไรเม็ด
ครับ
กินแบบน้ำเนี่ยคือมันได้รสชาติเออ
ได้รสชาติแล้วก็รู้สึกเหมือนว่าทันสมัยมี
อ
ครับ
มีขวด
เป็น drink เป็น
่า
drink
ช็อต เดี๋ยวนี้เขากำลังนิยม
ค่ะ
ต้อง
ค่ะ
ใช่
บอกว่าเป็นกลูตาไทโอนที่เสถียรถูกไหมครับ
ใช่ค่ะเสถียร
คำว่า oxidized glutathione นี่คือมันมีข้อดียังไงคะคุณเป้
ข้อดีก็คือทำให้สามารถอยู่ในน้ำได้แล้วก็
ครับ
อ๋
คงตัวนะคะ
ครับ
อค่ะ
ยังมีปริมาณกลูตาไทโอนเหลืออยู่เยอะมาก
อืม
นะคะทีนี้แล้วเวลาเรากินเข้าไปเราก็ได้ประโยชน์จากกลูตาไทโอน
อ๋อ ค่ะ
ครับ
นะคะ คุณหมอแอบกระซิบมาว่าเคยส่งไอ้เจ้ากลูตาเคอร์คูมา ซี อี ของเราเนี่ยไปตรวจ
ครับ
ค่ะ
วัดนะคะที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
มีแลบตรวจวัดอย่างดีเลยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
หาปริมาณกลูตาไทโอนเทียบเทียบกับบางบางตัว
ยี่ห้ออื่นๆ
ค่ะ
ครับ
อ่า
อ่าทีนี้ปรากฏว่ากลูตาไทโอนของเราคือกลูตาเคอร์คูมา
ครับ
ซี อี ของเรา
ครับผม
ค่ะ
มีปริมาณกลูตาไทโอนเหลืออยู่เยอะมาก
อื
อื
เรียกได้
ม
ม
ว่าของยี่ห้ออื่นๆ บางยี่ห้อแทบจะไม่มีเหลืออยู่เลย
คำว่าเหลืออยู่ก็คือยังคงสภาพอยู่
คือเรียกได้ว่า
คงสภาพอยู่
เหมือน เหมือนเดิมหรือใกล้เคียง
ใช่ ใกล้เคียงกับปริมาณที่เราใส่
คือรับประทานเนี่ยมีประสิทธิภาพแน่นอน
อืม
แน่นอน
ที่สำคัญพี่ตั้มแอบเห็นจากชื่อมีเคอร์คูมาซีอี
ครับ
ใช่ค่ะ
อือหือเคอร์คูมานี่คือ
ใส่น้ำขมิ้นเข้าไป
น้ำขมิ้นน้ำขมิ้นนี่ดีกับกับผิวอยู่แล้วแน่นอนที่สุด
ขมิ้นขมิ้นชัน ครับ ดีต่อสุขภาพด้วยช่วยอีกหลาย
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องเลยนะ
ใช
เรื่องป้อ่งกันโรคมะเร็งอะไรต่างๆโอ้
เยอะมากเลย
เออ
สารพัด
เรียกว่า
และยังมีวิตามินที่เมื่อกี้พี่เชอรี่บอกเลย
ประโยชน์ครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าต้อง C กับ E เท่านั้นที่จะดูแลผิวของเราได้
ครับ
เรียกว่าในขวดนี้ครบถ้วนจริง
ใช่ มาคู่กันเลยทั้ง
ครับ
C และ E เลย
อืม ครับ
นะคะ
ๆค่ะ
ดังนั้นพูดจริงๆเนี่ยก็คือท่านผู้ชมสามารถจะเลือกรับประทานได้ตามความพอใจถูกไหมชอบแบบเม็ดก็ทาน่
ใช
แบบเม็ดรวมกันให้ได้ห้าร้อยต่อวัน
อืม
หรือไม่จะชอบผสมกับน้ำก็ได้ก็แล้วแต่นี่คือ
ค่ะ ได้
ค่ะ
ในกรณีของสูตรเร่งรัด
ค่ะขอทวนอีกทีหนึ่งถ้า
ค่ะ
ครับผม
จะให้ได้ ห้าร้อย ทำยังไงบ้าง
ครับ
ก็จะเป็น amino acid mix ไปเลย สอง เม็ดก็ได้
อ่า
ครับผม
นะคะ
สองเม็ดเลย
ทาน
อ่า
ก็ได้
เวลาท้องว่างก็ได้นะคะ
ครับ
ทีนี้หรือว่า
ทานหลังอาหารได้ไหมอ่ะ
ทานหลังอาหารสักครึ่งชั่วโมง
อื
อ
นะคะให้
ม
่า
ให้ให้มันย่อยไปก่อน เพราะว่ามันจะได้ดูดซึมได้เต็มที่
อืม
ครับ
ในกระเพาะไม่มีอะไรมาขัดขวางการดูดซึมกลูตา
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ไทโอนนะคะ ทีนี้หรือว่าจะทานอันนี้ หนึ่ง เม็ดเอ่อ mix เจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่ง เม็ดกับกลูตาเคอร์คูมา ซี อี หนึ่ง ขวดก็ได้
อันนี้น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีเพราะอะไรไหมพี่ตั้ม
ครับผม ครับ
ได้ทั้งสองแบบไงคืออันนี้อร่อยด้วยอะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่
ใช่
เออค่ะ
ครับ
ค่ะหลากหลาย หรือว่ากลู
ครับ แบบที่สองละ ครับ
อ่ะแบบที่สามเปลี่ยนมาเป็นกลูต้าอย่างเดียว
ครับ
สอง ขวดเลยเช้าเย็น
อ่
ก็ได้
ก็ได้
า ครับผม
นะคะ
เออค่ะ
ก็ได้
หรือว่าจะเป็นกลูต้าหนึ่งขวด Activite สอง เม็ดก็ได้
ก็ได้
ก็ได้
ครับ
คือยังไงก็ได้บวกให้ได้ห้าร้อยอ่ะ
หลายสูตร ใช่
อ่าใช่
เออเพียงแต่ต้องจำให้ได้แค่นั้นเองว่าอันไหนมีเท่าไหร่
นะคะ
ครับครับ
ค่ะ
ค่ะการเก็บรักษาล่ะคะคุณเป้คือเป็นห่วงว่าแบบน้ำเนี่ยเราจะต้องเก็บไว้ในตู้เย็นไหมหรือว่าต้องทานทานอุณหภูมิปกติได้ไหมคะ
อืม สามารถทานในอุณหภูมิปกติได้เลย
อ๋อ
ครับ
เพราะเราออกแบบกลูตาไทโอนมาให้สามารถมีความคงตัวอยู่ใน
ค่ะ
อ
น้ำในอุณหภูมิ
อืม
ืม
ปกติได้
แต่ว่าคนไทยชอบแช่เย็น
เพียงแต่ว่า ใช่ก็
แช่เย็นและอร่อย
อร่อย
คือรสชาติดีขึ้น
ใช่ค่ะ
นะรสชาติอร่อยขึ้น
ค่ะ ทานต่อเนื่องไปเนี่ยไม่สะสมใช่ไหมคุณเป้
อ่ากลูตาไทโอน
ครับ
มันมันจะมีการร่างกายเราจะมีจะมีการใช้กลูตาไทโอนอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะ ตับจะใช้กลูตาไทโอนในการเอาไปจับกับสารพิษ ให้อยู่ในรูปแบบที่ขับออกได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อื
ครับผม
เพราะฉะนั้นกลูตาไทโอนในร่างกายมีการใช้ไปอย่างตลอดเวลา
ม
อืม
ถ้าเรากินเข้าไปในปริมาณที่มากพออย่างที่เป้บอก
อืม
ห้าร้อยมิลลิกรัมต่อวัน
ค่ะ
ครับ
มันก็จะเหลือกลูตาไทโอนไปออกฤทธิ์ที่ผิว
ค่ะ
อื
เอ
ลดการสร้างเม็ดสีเมลานิน
ม
อ
ที่ผิวทำให้ผิว
ครับ
ค่ะ
ขาวกระจ่างใสอมชมพูอะไรก็ว่าไป
ค่ะ
ครับ
อย่างที่เรารู้กันมานะคะ ทีนี้ถ้าเรากินไปเรื่อยๆแล้วเราหยุดกิน
ครับ
ค่ะ
ตับเราก็ตับก็ใช้กลูตาไทโอนในการกำจัดสารพิษออก
อ๋อคือมัน
อืม
นึกออกไหมคะ
ใช้อยู่แล้วในร่างกายมันไม่
ได้ใช้แน่นอน
ใช่
สะสมอยู่แล้ว
ไม่สะสม
ครับ
เพราะฉะนั้นระดับกลูตาไทโอนก็จะหมดไป
อืม
แต่
ครับ
อืม
มันก็อาจจะไปไม่พอที่จะทำให้ผิวขาวได้
อ
นึกออกไหมคะ
ครับ
ืม
ง่ายๆเลยก็คือเขาไม่สะสม
ครับ
แต่ข้อเสียเลยก็คืออาจจะต้องเติมอย่างต่อเนื่อง
อืม ค่ะ
ถ้าอยากขาวอย่างต่อเนื่องนั่นเอง
เพราะว่าเขาใช้อยู่ตลอดเวลานะคะโหคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ที่คุณเป้นำมาฝากนี่เรียกว่าเด็ดทั้งนั้นเลย
ใช่
ครับ
นะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณเป้นะคะคุณพนิดาบริสุทธิ์ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณเป
ค่ะ
สวัสดีค้รับขอบคุณมากครับน้องเป้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านต้องการติดต่อกับพวกเรานะครับหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมของรายการนะครับติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท กิฟฟารีนแชนแนล ดอท คอม นะครับ
หรือต้องการเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวนะคะ คลิกเข้าไปได้เลยง่ายๆค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กิฟฟารีนแชนแนล
ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราทั้งสามคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ